อ่าพี่น้องเอ้ย เขื่อนปากมูลคือเก่าป๋าเบิดหาอยู่หากินมาพี่ละพี่น้อง เสียไว้ ร่องประธานพ่อใหญ่จุนพ่อใหญ่กีพุ่นครับเสียไว้เพิ่น สัญลักษณ์เพิ่นพ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่ไก่อยู่พุ่นเนาะครับม่วน ม่วนผู้เฒ่าอยู่ทั้งพุ่นเบิดหัวงอกๆอยู่ทั้งพุ่นล่ะครับ พ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่ไก่พ่อใหญ่กี พ่อใหญ่จุน เอาอีพี่ยี่แปดก็ เขื่อนปากมูลคือเก่าแล้วครับป๋าเบิดบ่ไปไสหรอกอยู่ที่นี่ละ คิดฮอดพ่อใหญ่กีคิดฮอดประธาน อ่ะอีพี่นี่ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยเขาก็มาฮอด คุณเห็นบ่พี่น้องประธานเอาขึ้นแล้ว ข้างหน้าผมท่านเห็นแม่มานอยู่นั่นเสียไว้ก็เอาเลยพี่น้อง ผมเสียไว้เอาปลาพี่น้องเอ้ยผมท่านเห็นแม่มานอยู่นี่ผมก็มัดเรือเลยอ่ะ เสียไว้โซ่กองเลยเสียไว้เอ้ยประธานเห็นบ่ครับเสียไว้เห็นแต่ข้างหลังเพิ่น เพิ่นได้หลายตัวเลยพี่น้องผมต้องเห็นแม่มานอยู่เอ้าอีพี่ยี่แปดติดตามกันไปครับพี่น้อง เอาก็มัดเรือแล้วพี่น้องเอ้ยใครในตะมาเว้นในเฮ็ดคลิปมื้อนี้ ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้องคุณ เสียไว้เอาอีกแล้วพี่น้องคุณหมานแต่เพิ่นผู้เดียวพี่น้องเอ้ยอีพี่ที่ยี่แปด คนเก่งอีหลีสวัยเซอร์วิสเสียแค่ยาวเขาใส่ผมพี่น้องมื้อนี้
แก้เสื้อ
ลืม
แก้เสื้อแขนสั้นออกว่าสิเปลี่ยนแขนยาว
เออเอาเห็นแล้วพี่น้องเห็นแม่หมานแล้วพี่น้อง
เอามาใส่คือเก่าเอาวะ ยางลงมาเอา
เดี๋ยวพี่น้องโซ่ปลานี่เห็นแม่หมานแล้วแตกแล้วพี่น้องแม่หมานเลยแล้วหมานหมานเลยอีพี่เนี่ย
เสื้อตัวเก่าตัวถอด
ติดตามกันไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย คุณครับประธานเอาอยู่คุณรองประธานเอาลงเอาประธานห้อยเอาเบ็ดขึ้นมาใส่เหงื่อเว้ยนึกว่าเราป่าโอ้ สาทายคน เอาอีพี่ยี่แปดเห็นนะครับแม่หมาน ผู้ผู้เฒ่าเท่าหนาหัวใดเขาบังคนพักกลางจ่องกลางหล่มอยู่พี่น้องเพิ่นพักกันแดด เงือดเป็นเงือดเงือดผู้เฒ่า พวกผู้เพิ่นพักกันมาอยู่แดดอยู่หน้าอยู่สู้เลยเสือเลยพี่น้องเอ้ย เอาตายบ่ บ่ตายอยู่พี่น้อง โยกแน่เด้อพี่น้องเอ้าเสียไว้เอาอีกเด้อพี่น้องเห็นบ่คุณ เสียไว้เสือแน่นอนของเพิ่นนี่เห็นบ่พี่น้องคุณเอ้ยโซ่ปลาแน่ เอ้ย ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย อีพีที่ยี่สิบแปดนี่ละ อยู่หม่องเก่านี่ล่ะป๋าเบิดบ่ไปไสดอกเขื่อนปากมูลคือเก่าพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินคุณ คุณรองประธานเอาแล้วครับพี่น้องคุณ เบ็ดกันทีอู้ฝงดองเลยเราโซ่ปลานี่รองประธานหนึ่งเอ้ยคุณ เห็นบ่พี่น้อง สวัยเสื้อวิทย์เพิ่นเอาอยู่แล้วพุ่นไอ้ เบิ่งแต่เพิ่นนี่แหละครับเบิ่งแต่ปลาเขามองเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผมก็ขาดอีกละ วัดบาทนึงว่ามันได้ปลาใหญ่บ่แม่น เบ็ดหักก่อนตัวนี่
ตัวใหญ่มาว่าท่านหนอนเนาะ
เสียไว้เสียไว้เอาอีกเลยพี่น้องเอ้ยฝุ่นมานคักเพิ่นเหี้ยเพิ่นแน่นอนดีๆเลยพี่น้องเอ้ย
โตปาก
เสียไว้เสืออู้เพิ่นเด่นของใหญ่ซะพี่น้องเห็นบ่พุ่นเอ้ยเหลืองไอ้หุยเพิ่น เอ้อ อีพี่นี่ก็ถือว่าทายแต่เสียไว้พี่น้องผมก็เห็นแม่หมานตัวหนึ่ง หมากเวทก็ขาดอีกแล้วนี่ โอ้ฟังเสียงเดียดบัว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 อยู่ดิเอ้าอีพี่ยี่แปดติดตามกันไปครับพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ปลายเบ็ดขั้นโค้งของน้องพุ่น เห็นแต่ปลายเบ็ดกำลังเสียไว้เด้อพี่น้องพุ่นเฮ้ยเอาติดตามกันไปเห็นแล้วพี่น้อง ตัวงามมากละ อีพี่ยี่แปดติดตามกันไปยากพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ใครแน่แต่บ่มาคำบันได เสียไว้เอาอยู่เลยพี่น้องพุ่น เสียไว้เพิ่นปรับเอาปรับเอาอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ยเพิ่นแน่นอนดีๆเลยพี่น้องเอ้ย ไว้ซื้ออีกนี่ครับ ปรับเอาปรับเอาอยู่ผู้เดียวอยู่ ผมห้องก็เห็นปลาสองแต้มเราเลยเป็นสิบละ โยกแน่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อยู่สุดท้ายหมู่ อยู่ใกล้ๆหมองน้ำพี่เขาเจ้าจองไว้ให้อยู่พี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งหลังเสียไว้กับหลังรองประธานนะครับ จะหน่อยเพิ่นเอ้าประธานเอาอีกแล้ว มันบ่ประธาน ท่านบ่ เอ้ยฝุ่นตัวปลาเอ้า เอาตกลงน้ำสับ
ลงกระสร้างพอดี
ลงพอดีบ่ล่ะ ลงหรือตกน้ำ โอ้ยมองแต่ท้ายเราเราเรามองงุ่มปลาตกน้ำครับพี่น้องเอ้ย ไม่เลยพี่น้องเห็นไหมพี่น้องขั้นโค้งของหนูนี่ บอก
คนกินบ่สดด้วย
บอกทดเขาว่าแทนคอยมาขางคอยนี่
กูสิไปใส่
นี่เนี่ยคางคอยเสียคนนี้ ต่อกันได้อีกอยู่
เอาเข้าไปไกลสุด เอาหัวเลย
ที่สุดมาเข้าคางคอยนี่ เห็นบ่พี่น้องผมเสียไว้เอาละเพชรโก้งของหนองแล้วพี่น้องเอ้ยผมเออตัวปลามันขัดใส่เลยพี่น้องว่าเอ้ยมีตัวใหญ่ เอ้ายี่พี่ยี่แปดนี่พี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปยาวๆสามหอดคำพี่น้องเอ้ยมันหมานคักบ่นี่ ไปเลยพี่น้องเอ้ยเอ้าเพื่อกันโยกคนเดียวเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไก่ไก่เอ้ยฝูงดองขึ้นมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝูงแบบเอาน้ำอาบเสียไว้พี่น้องเอ้ย เอ้า ตามไปยาวๆพี่น้องเอ้ยเรือขยกไปโยกมาอยู่หมองน้ำแห้งพี่น้องเอ้ยอีพี่นี่ มาพี่น้อง มาไปเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยฝูงดองคุณพี่ โอ้ นี่พี่น้องไป ยี่สิบแปดเนี่ยไก่ที่ค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยติดตามกันไปยาวๆตกปรากฏคือเก่าล่ะเขื่อนปากมูลคือเก่าพี่น้องเอ้ยป๋าเบิร์ตบ่ไปไสดอกหากินแต่น้ำเขื่อนปากมูลเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องไม่เดือดแต่นึงพี่น้องเอ้ย เริ่มปลาเริ่มค่ำเริ่มเข่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พูด เห็นบ่ตัวปลาพี่น้องเอ้ย เรือมันหมุนเด้อพี่น้องเอ้ยเรือออกบ่ได้ เรือออกยากพี่น้องเอ้ย ยี่พี่ยี่แปดติดตามกันไปยากพี่น้อง หอดจังหอดค่ำไปแล้วเห็นหงจังสิบ่ได้ถ่ายทอด คุณเมืองเมืองรองประธานเอาอยู่พี่น้องคุณ ขั้นแดงโก้ของนกพี่น้องเอ้ย คุณเอ้ยขัดใส่ขนาดได้รองประธาน เอาพี่น้องเอาเยอะเอาปลาขึ้นคุณปลายเบ็ดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เบ็ดโกงลงเรือก็เอียงว่าเป็นยังพี่น้องเอ้ย หมุนหน้าหมุนหลังเขากำแพงเออ เห็นบ่พี่น้องตัวปลา คำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่นี่ก็ได้ คลิปยามไหนมาคำยามนั่นพี่น้องเอ้ยปลาพี่น้องเอ้ยขั้นปลายไปโกงหน่วงเป็นไงบ่ มันแบบแคบเลยพี่น้องเอ้ยกล่องหันไปบ่ได้ไปพูดปลากันสิใส่เสียไว้สิเสียไว้พี่น้องเอ้ยเอ้า อันนั้นละเริ่มคำปลาเขาตัวมีแต่เรื่องของงานพี่น้องเอ้ย เอ้าอีพี่ยี่แปดติดตามก็ยาวๆคำแล้วล่ะ ทีนึง ขวขวขวคือเบ็ดพี่น้องเอ้ยบ่เห็นปลายเบ็ดเด้อสิโซ่ปลาเอา พี่น้องตัวปลา ไปเรื่อยๆติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยพี่นี่ เรือก็โยกเงกโยกเงกบ่รู้พี่น้องเอ้ย ไปจุนไปจีก็บ่ได้ยินเสียงเอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นผู้เฒ่าพากันลักเอาปลาตุบตับตุบตับอยู่หน้าพุ่น บ่เห็นซั่นดอกพี่น้องเอ้ยรองประธานบัง อ๋ออีพี่ติดตามกันไปยาวๆฟ้าวนะพี่น้องเอ้ยเสียไว้เฮ็ดฟ้าวนะแนวนี้
ปลาตัวนี้เราหากิน
โอ้ยบอยเขาว่าฟ้าวปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยบ่ อ้าวปล่อยก็ปล่อย
ปล่อยปล่อยเออปล่อยเด้อมันก่อหางมันปล่อยซื้อว่าฟ้าวปล่อยเด้อน่ะ
เสียหมูเสียหมู
อ่าปล่อยใส่ในกระสังได้
หมูว่าปล่อยก็ปล่อย
ปล่อยลงน้ำ
เอาปล่อย
อ่าโอ้ยปล่อยลงกระสังอีพี่น้องเอ้ยเอ้าพุ่นเห็นบ่พี่น้องรองประธานก็เอาละพุ่น เอาเล่งเขารองเฮา
หาอยากว่านี่คือตัวว่าสิปล่อย
ไก่สีคำนะพี่น้องเอ้ย อ้าวอีพี่นี่คือสิหมานนี่ดอกพี่น้องเอ้ย
ว่าไงพี่น้อง เอ้ยปลาหาอยากว่าไหนกันปล่อยอยู่
ตายแต่เสียไว้ก็รองประธานนี่ล่ะ แต่พี่น้องมันเอาขึ้นไปเบ็ดต้องสิเลยพี่น้องเนาะ กุดมันกุดกิดกุดกิดกุดกิดอยู่
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ปลายเบ็ดอยู่อยู่ข้างเรือพี่น้องเอ้ยพี่เรื่องโตปลา ตามกันไปยังไง พูดรองประธานก็เพราะรองประธานเอาละพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่น แพทย์กล่องไปเบิ่งท่านาพุ่น เอาเสียไว้แล้วบ่
นั่งครับ
ฟังเอาฟังเร่งเอาเอา ไก่สิค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิทายผู้เฒ่าพวกเพิ่นก็อยู่ข้างหน้าบ่เห็นกันดอกบังพี่น้องเอ้ยเรือจีมันอยู่ พี่น้อง แขนนะ
ครับ ฮะ กินอยู่ครับ
พี่น้องพูดพี่น้องพูด
มามามา
ปูตัวปลาครับ อ้าวอีพี่นี่ จานก็ไปเงี้ย เริ่มค่ำมีแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อแต่กระจานบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีแสง ไว้เขาก็แพงนะพี่น้องกล่องก็ได้โอ้ยผมยงขึ้นมาพี่โอ้ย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 พี่น้องเกือบมันถึงเสียไว้
โอ้หอนเด้อหอน
ค่อยๆที เอ้า อีพี่นี่ก็จะเริ่มค่ำมีแล้วพี่น้องเอ้ย คันมันมืดก็บ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่เห็นโฮงเปิดไฟก็ว่าไรเพิ่นด่า เห็นบ่พี่น้องพุ่นเสียไว้เอาละพุ่นตั้งไว้เอาละพุ่นโซ่ของให้เด้อ ตายเสียไว้นะพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นโอ้ตัวปลาเพิ่นเพิ่นคัดใส่ขนาดได้พุ่น <laughs> ยิบโป้อีกสัญลักษณ์แล้ว นี่แหละสไว้เซอร์วิสครับ ความเก่งกว่าหมู่อยู่ในอยู่ในนี้ เนี่ยเพิ่นก็แน่นอนของเพิ่นอยู่ครับ สร้างไว้สร้างไว้สไว้เซอร์วิสนี่ครับ พุ่นพอจุนก็เอาแล้วพี่น้องพุ่น ผู้เฒ่าเห็นบ่พี่น้องหัวขาวๆหมวกบ่ใส่พุ่นเห็นบ่พี่น้องพุ่นเอาขึ้นในเวทคันขาวๆพุ่น
เอาที่ก็พอละ
โซ่โซ่กล้องแน่ผู้เฒ่า <laughs> ไปกี้ก็เปิดไฟแล้วครับพี่น้องพุ่น เอาเริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เราก็พอแล้วไม่ได้
ผู้เฒ่าเริ่มเปิดไฟละ
หัว
พออเกษียณพี่น้องเอ้ย มาประจำแต่อยู่เขื่อนปากโมนนี่ คู่มือคู่มือพี่น้องก็พอกีนี่สองคนเพิ่น จนเพิ่นสิเขาสิสัมปทานให้ละละสองหนึ่งเพิ่นว่า เอา อี พี ยี่สิบแปดนี่ก็ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย ไป มาแล้วพี่น้องค่ำแล้วมืดแล้วมืดแล้ว เริ่มสิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดเปิดไฟกันนะพี่น้องทุกที่นี่ เป็นที่เห็นบ่ ตัวปลาเสียไว้ก็เอาเพราะเสียไว้พี่น้องเห็นบ่คุณ ตัวปลาให้คำกำลังคำอยู่งานพี่น้องเขาต้องเปิดไฟกันนะพี่น้อง โซ่กล่องให้เสียไว้เห็นโอ้ยตายปลาหลุด ให้ในตะลุดอยู่ในเรือพี่น้องนี่เอ้า สร้างไว้อะไรพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเอ้ยไฟแนมคำเลยเห็นงูอยู่ดอกเพราะว่าร่องประธานเปิดไฟพอดีเลย เปิดไว้ร่องเฮา เอ้ยหุ่นใส่เสียไว้โซ่ปลาขนาดได้ สัญลักษณ์เพิ่น นี่แหละครับพ่อใหญ่หนวด เนี่ยเพิ่นดีดีปลาหนวดปลาหนวดสายะ เอ้าผมก็ได้แล้วพี่น้อง แห้งคำแห้งปลากำลังเข้า จะเว้นปลาผัดบ่เข้าพี่น้องเอ้ยคำก็จังเข้าปลา พี่น้องเห็นบ่ตัวปลา เออเปิดไฟแบบนั้นร่องเฮา
เขาเรื่องของ
อืม
มันไป
ติดตามกันไปยาวๆอีพี่นี่มืดพุ่นละ อาจจะเฮ็ดกลางคืนพร้อมบ่จัก อ๋อพี่น้องเอ้ยพี่จะเปิดไฟได้เฮ็ดกลางคืนนะพี่น้องนะพุ่น เอ้ยสิค่ำๆเลยเฮ็ดกลางคืนนั่นเนาะพี่น้องเอ้ยปลาเขากลางคืนให้ในที่มีหมอแบต หมอแบตเพิ่นเอาให้ว่ามัน ฮู้ว่ามันนั่น อิหยังกระโดดพี่น้องเอ้ย แต่น้อยญาติเพิ่นด่าอยู่ไฟหุงหลายปาน เอ้า อี พี สี่ยี่แปดเสียไว้เลยพี่น้องพุ่นบ่เห็นบ่พุ่น กำลังเอาขึ้นเห็นหลังของพี่น้องไว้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 พุ่น โอ้เห็นบ่พี่น้องเอ้ย
เรา
กลางคืนบ่ที่นี่ว่าได้ผลคักเลยหมอแวดดีครับพี่น้องเอ้ย ท่านเพิ่นเอาหมอแวดให้อยู่นี่เอ้ยรองประธาน หมอแวดฮู้ว่ามันไฟฟ้า เอ้า อี พี สี่ยี่แปดได้เฮ็ดกลางคืนพร้อมแล้วพี่น้องบ่เทื่อนี่ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอา กลางคืนนี่พี่น้องเอ้ยดีคักกว่าที่เห็นว่าปลาเวียดพุ่นพี่น้องเอ้ย เอาปลาใส่หลังเสียไว้พุ่นน้องเห็นบ่พี่น้องตัวปลาเอ้าย้อนแสงน้อยๆนี่นะถึงเทื่อก็ย้อนแสงว่าใส่หมอแวดพี่น้องเอ้ย เดือดตาก็อดเอาเลยอีพี่นี่ คืน เดือดกระมุนพอเรือพี่น้องเอ้ยพุ่นแสงไฟเพิ่นเต็มหนึ่งทั้งหน้าพุ่น อ้าวพี่น้องเห็นบ่เสียไว้เอาเลยพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องพุ่นเอ้ยตัวปลาพุ่นพุ่นเอ้ยเออสัญลักษณ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ้าอีพี่ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็คืนพร้อมเลยเดี๋ยวเบิ่งจู้ใจเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเสียไว้เอาเลยพุ่น โซ่กล่องไม่ว่าแน่เสียไว้ เอ้ยเห็นบ่พี่น้องบังเพิ่นบังไว้เบิด เพิ่นพี่น้องแสงไฟทางหน้าว่างานทงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเมืองอุบลพี่น้องกันศรีสะเกษมากองอยู่เขื่อนปากมูลนี่ละเบิด เอ้าอีพี่นี่ติดตามกันไปยาวๆครับพี่ได้เฮ็ดของกลางคืนพี่น้องเอ้ยแค่ในที่มีหมอแบตก็เลยเฮ็ดกลางคืน ส่วนผู้เฒ่าทั้งหน้าญาติเรือมองจอดลงจอดเรือกันนี่พี่น้องเอ้ย เห็นพี่น้องเบิ่งสร้างไว้เอาครับทั้งหน้า ป้าปอกป้าเอาแต่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเห็นตัวปลาไม่สัญลักษณ์คนพี่น้องเห็นอยู่บ่หันหน้ามันเลยตี โซ่กล้องก็บ่หันหน้า
ย่านเรือปิ้ง
บ่แล้วบ่สิอวยมาตีก็หันแต่หน้ามา เออพี่น้องบ่ตัวหยอกกันเล่นนี่พี่ พี่น้องเอ้าตัวปลา เหลี่ยมตานี่เด้อพี่น้องไอ้ใส่หม้อแบต เอ้า อี พี นี่เฮ็ดของกลางคืนนะ อี พี ยี่สิบแปดพี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปยาวๆเบิ่ง ใส่ไฟหน่อยวะ ฮะนี่พี่น้อง ใส่มือครับ นี่มาพี่น้องเหลี่ยมตานี่เด้อว่าใส่หม้อแบต เอ้าตามกันไปยาวๆหรอก อี พี เฮ็ดกลางคืนนะพี่น้องไปเรื่อยๆเฮา อี พี ยี่สิบแปดนี่เขื่อนปากมูลคือเก่าพี่น้องเอ้ย พูดเบิ่งข้างหน้าผู้เฒ่า หลายบ่ครับพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นงานธงพี่น้องเอ้ย ไฟเดือมมามาไม่มีอยู่ ในนี้เราประมาณสิบกว่าลำอยู่นี่ ฟังว่าเป็นงานไหลเรือไฟพี่น้องเอ้ยว่าสิถ่ายเบิ่งอยู่ดอกมื้อนี้ เอ้ยพี่น้องอีกแต้มนึงพี่น้องเห็นบ่เอ้ยดีตึงเด้อลืมเบิ่งหาเมาบ่แต่เบิ่งกล้อง เออว่าบ่ม่วน เอฟ ซี เอ้ย อ๋อ อีพีนี่เห็นบ่พี่น้อง ตามกันไปยาวๆอยู่กลางคืนน่ะ อี พี ยี่สิบแปดนี่ พี่น้องเบิ่งสร้างไว้ก็ขึ้นว่าเอ้ยรองประธานก็เอาเพราะรองประธานนี่ว่าพี่น้องพุ่นเอ้ยมันสู้ แดกสันใส่ขนาดเลยเอ้ยรองประธานคัดใส่เลยนะ คุณพี่น้องรองประธานมันคัดใส่ตกไงเลย เอาเอาพี่น้อง
เกลือแล้วผมก็เกลือแล้วครับ ครับ
นี่พี่น้องเห็นไหมตัวปลา เออ
โอ้ ซ้ำหน่อยแล้วเว้ยผู้เฒ่าสิเอาซ้ำหน่อยมาเฒ่าๆก็เอาอยู่เฮือนนะเนาะ
ได้แล้วพี่น้องสิแต้มนี่แล้วพี่น้องนะ เหลี่ยมตานี่แล้วพี่น้องเลย
เออเออ
ตัวปลา ตัวน้อยตัวใหญ่สมกันนี่เลยพี่น้องเลย
เออเออเอาเอาลองหาลองหาวิธีถ้าจะไงพรุ่งนี้ดูให้
เสียใหญ่เพิ่นรับคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้องเลย
อืม เออ ได้กันนะครับ
มานะพี่น้อง
เออ
เสียไว้กำลังคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้องเขาฝากเร่งนะพี่น้องเลย
โอเคโอเคครับครับ
ปลากำลังมีตัวงามเพิ่นคุยโทรศัพท์พอดีเลย
อืมดีแล้วดีแล้วยังไงพรุ่งนี้ก็ว่า
บนทางมาอีกเลยพี่น้อง เอ้ยฮะเบิกกลางคืนยังหมันพี่น้องไปที่นี่เอ้า เหลี่ยมตาเขาทนเอาเลยเด้อ อี พี นี่ ใส่หมอแวดทายพี่น้องเลย เอา อี พี ยี่สิบแปดนี่ค่อยไปปิดคลิปอยู่ฟังเนาะพี่น้องเพราะว่าสิเฮ็ดกลางคืนมันบ่ถนัด เลือกโยกหน้าโยกหลังอยู่พี่น้องเลย เอาขึ้นฟังค่อยไปปิดคลิปกันพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย อี พี ยี่สิบแปดนี่ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง เอาเรือขึ้นฟังมาพอดีขนของกำลังจะเอาขึ้นรถ อี พี ยี่สิบแปดนี่ก็ ให้ เอฟ ซี ป๋าเบิร์ตหาอยู่ให้กินอยู่ดีไม่แห้งสุขูสุคนได้พี่น้องเอ้ยหมานอยู่พอได้ต้มอยู่พี่น้อง ประมาณสามสี่โลนี่ละ ปิดคลิปค่าฟังมื้อนี้ แต่สิมาปิดอยู่บ้านก็เลยปิดอยู่ฝั่งนี่แหละครับ อี พี ยี่สิบแปดนี่ก็ให้ เอฟ ซี ป๋าเบิร์ดหาอยู่หากินอยู่ดีมีแห้งสุขูสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ลำลำรวยๆถือหวยรวยเบอร์เบิดสุขูสุคน อี พี หน้าจะว่ากันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ